สวัสดีครับอ่าวันนี้มาเจอกับช่อง YouTube แอด Pipatcar จะมาถ่ายรีวิวเรื่องรถที่เราประมูลได้มา แล้วก็มาบิว ว่าอันนี้คือรถสภาพ ที่เราเพิ่งได้มาจากลานประมูลเลยนะครับ อันดับแรกเรามาเช็คความเรียบร้อยว่าเราต้องทำความสะอาดอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น Vios ดูสภาพแล้วเราก็ต้องรื้อออกมาทำความสะอาด ทั้งหมดนะภายใน ภายนอกเดี๋ยวเราไปเก็บทีหลัง ทำงานโดยช่างผู้มีประสบการณ์นะ คันนี้มียางอะไหล่อยู่โอเค ถ้าคันไหนไม่มียางอะไหล่เราก็จะ ใส่ให้ทุกคัน เบาะก็จะถอดมา ทำความสะอาดใหม่หมดครับ ไม่ต้องกลัวว่ามีเชื้อโรคมีคราบสกปรก ฝังอยู่ ในตัวเบาะเลย อันนี้ก็ฉีดความทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ตากให้แห้งสนิท ครับต่อไปก็เป็นการถอดเบาะเอามาซัก ทุกเบาะนะครับที่อยู่ในรถเราจะมาซักใหม่หมด อ่าเริ่มดูดฝุ่นเก็บภายใน
ตัวรถเราก็จะรื้อพรมรื้อเบาะออกนะครับรื้อชิ้นส่วนพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดโครงสร้างของตัวรถนะครับทำความสะอาดก่อนลงพรมใหม่นะครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนใส่พรมรถกันนะครับ ครับปูพรมเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ นี่นะครับความสะอาด โอเคครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ชุดคอนโซลกลางนะครับ แล้วก็ ชุดพลาสติกข้างประตูนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ
อ่า ต่อไปก็เป็นการใส่เบาะผู้โดยสารตอนหลัง ประกอบทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้น ต่อไปก็เป็นการประกอบชุดคอนโซลกลางนะครับ ส่วนเบาะหลังก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คอนโซลกลาง ชุดแอร์ ชุดเครื่องเสียง ใส่เป็นที่เรียบร้อย ครับ ตอนนี้เราก็ใส่เบาะฝั่งคนขับเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ทุกอย่างก็ใส่ประกอบครบหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดรถ ตอนนี้ก็เป็นการทำความสะอาดห้องเครื่อง แล้วก็ตรวจเช็คเครื่องชิ้นส่วนต่างๆให้พร้อมพร้อมขายนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็ทำการบิ้วเสร็จเรียบร้อย ทั้งภายในและภายนอก เบาะใหม่เอี่ยม คอนโซลเงาวับ แผงประตูดำขลับ จำตอนต้นคลิปได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ ดีกว่าเยอะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะ อ่า นี่ก็ห้องเครื่องครับ
The feeling won't let me sleep. 'Cause I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibility. I know.